สวัสดีครับขณะนี้เจ็ดนาฬิกา ห้าสิบสองนาทีแล้วนะครับญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับ หลังจากที่หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุทโธท่านจาริกธุดงค์ออกจากวัด อ่างหินสวัสดีครับผมไปแล้วนะครับ ที่ไหนได้ท่านเป็นสายบรรทุกด้วยกันนะครับเนาะ อ่า ครับเมื่อกี้ท่านก็มาขอ ถ่ายรูปด้วยนะครับเมื่อกี้นะครับ ท่านบอกว่าไปแล้วเสียตั้มนะครับขึ้นรถ สิบล้อไปแล้วนะครับเนาะสายบรรทุก อ่าสาธุสาธุครับ ครับถนนเส้นนี้จะมีแบบ ป่านะครับเนาะป่าไม้ไม่ค่อยมีหมู่บ้านนะครับเป็น พื้นที่ป่า นะครับตั้งแต่เดินมาเนี่ย นี่นะครับ <coughs> สองฝั่งถนนนี่จะมีแต่ป่า มีแต่ป่าไม้นะครับเนาะ ไม่มีหมู่บ้าน อ่าที่ ที่ญาติธรรมได้เห็นนี่ก็คือ เป็นญาติธรรมที่ท่าน ขับรถสัญจรผ่านไปผ่านมานะครับท่านเห็นท่านก็ นะครับจอดรถนะครับมารอกราบไหว้ขอพรหลวงตานะครับ
ใหญ่ ใหญ่เลยนะซ้ายมือนะ อาคือหลังตาและพัดท้ายประมาณสี่ห้าโลนี่แหละเนาะประสานหน่อยเด้อ ปริญญายังไม่ออกมาจากที่พักอุทยาน โอเคเนาะ
เจนี่มารอถวายกล้วยหลวงตา อ่ะ <laughs> อ่ะถวายให้แม่เพี้ยนไปเรื่อยๆนะ อ่ะนะครับ ก็ สาธุอนุโมทนาบุญกับแม่เพ็ญนะครับเนาะ ที่ท่านให้กล้วยมานะครับผม เอามาแบ่งทีมงานกู้ภัยแล้วก็พี่ๆที่ร่วมเดินทางด้วยกันแล้วก็ที่เหลือผมก็ ตักบาตรให้ทุกวันนะครับคุณแม่ตักบาตรตอนเช้าด้วยแล้วก็ตามถนนหนทางด้วยนะครับ ให้ท่านได้บุญด้วยนะครับเนาะได้บุญร่วมกัน นะครับ สาธุสาธุ สาธุสาธุครับ สาธุสาธุครับ
ชุ่มที่ว่าชุ่มก็คือ จีวรชุ่มน้ำ โดนฝนชุ่มน้ำหมดช่วงเช้า
สาธุสาธุครับพี่พี่นำไปของรถเลยเด้อหลวงตามอบให้นะครับ ครับผม สาธุครับพวงมาลัยนะครับนำไปไหว้พระที่บ้านได้เลยนะครับ พี่ยกน้ำด้วยพี่ยกน้ำถวายด้วย สาธุสาธุครับผม
ยกขึ้นนั่งลงนะครับยกขึ้นเลยนะครับสาธุสาธุ
สาธุครับพวงมาลัยพี่ใส่รถได้เลยเด้อ
ยกขึ้นนะครับโทรศัพท์วางนะครับโทรศัพท์วางครับวางตาเลย สาธุสาธุนะครับโทรศัพท์วางนะครับ
สาธุครับผม
มองตาเลยนะครับ สาธุ
สาธุสาธุครับ
ครับ
สาธุครับ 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 สาธุครับผม ครับนั้นก็ พี่ๆสายบรรทุกนะครับที่จอดรออยู่ฝั่งโน้นนะครับข้ามถนนมาไม่ได้นะครับโน้นนะครับ ข้ามถนนมาไม่ได้ ท่านก็พนมมืออยู่ฝั่งโน้นนะครับ สาธุอนุโมทนาบุญกับท่าน นะครับ สาธุสาธุครับ บรรยากาศยามเช้าๆนะครับ ครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube"ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ